อ่านกราฟไม่เก่งเทรดได้ไหมคำตอบก็คือ สามารถเทรดได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเรามี crossover version สามจุดสาม อ่ะ มันเป็นยังไงมาดูกันค่ะ นี่นะคะตัวเวอร์ชัน สามจุดสาม นะคะ สิ่งที่แตกต่างเพิ่มเติมจากตัวเวอร์ชันเดิมก็คือเราจะมีนะคะ ตัว Signal นะคะ เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดสัญญาณ sell ที่บริเวณเฟรมบนนะคะ เราก็มีความมั่นใจในการกดคำสั่ง sell ได้เลยนะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย มันมีสัญญาณ Signal นะคะ ให้เรา buy นะคะ ที่บริเวณเฟรมล่าง เราก็สามารถกด order buy ได้เลย ข้อดีก็คือนะคะ ตัวนี้เนี่ย ที พี คุ้มค่าแล้วก็ stop loss แคบมากเลย เพราะว่าแค่หลุดกรอบก็ stop loss อย่างนี้นะ หลุดกรอบก็ stop loss แต่ว่ากำไรเก็บเต็มกรอบไปเลยจ้า เป็นยังไงคะเวอร์ชัน สามจุดสาม น่าใช้ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ Indicator Crossover และที่สำคัญก็คือเวอร์ชัน สามจุดสาม นี้นะคะ เทรดง่าย ทำกำไรง่าย